คอลัมน์คันปาก จับตาเลขาปปช.เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นสำหรับกรณีหัวหน้าส่วนราชการที่เป็นองค์กรอิสระลาออกก่อนหมดวาระหรือก่อนเกษียณอายุราชการ แต่เกิดขึ้นแล้วที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ล่าสุด สาโรจน์ พึงรำพันธ์ ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการปปช.โดยให้มีผลในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เล่นเอาคนภายนอกงงเป็นไก่ตาแตกว่าเกิดอะไรขึ้นในองค์กรปราบโกง เพราะอายุราชการของสาโรจน์เหลืออีกถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขณะเดียวกันการสรรหาคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือคตง.ที่เจ้าตัวไปเข้ารับการสรรหาเอาไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่รู้ผลว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่กลับชิงลาออกเสียอย่างนั้น เสียงซุบซิบที่สนามบินน้ำดังสนั่น เลขาสาโรจน์ถูกกดดันตั้งแต่เข้ารับตำแหน่ง แถมช่วงที่ผ่านมายังทำงานไม่เข้าตากรรมการปปช.บางคน จนอยากจะเปลี่ยนตัวมาสักพักใหญ่ๆ แถมยังมีเสียงลือเสียงเล่าอ้าง จากย่านสนามบินน้ำออกมาอีกว่า ในการประเมินผลงานเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เมื่อไม่นาน ปรากฏว่าเลขาสาโรจน์ได้คะแนนน้อยมาก โอกาสอยู่ในตำแหน่งต่อมีน้อย เสี่ยงจะถูกโยกไปดำรงตำแหน่งอื่นที่เทียบเท่า ตามโครงสร้างสำนักงานปปช.ที่เพิ่งจะปรับเสร็จ โดยอยู่ระหว่างรอประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพื่อให้ผลบังคับใช้ เจ้าตัวรู้ตัวเลยชิงไปอยู่ที่อื่น ระหว่างรอผลการสรรหาคตง.ปัจจุบันปปช.ใช้พลตำรวจตรีอรุณอมรวิริยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ที่เป็นสายตรงบิ๊กกุ้ย พลตำรวจเอกวัชระ ประสานราชกิจ อดีตประธานคณะกรรมการปปช.ซึ่งอาวุโสสูงสุด เป็นรักษาการเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ไปก่อน จากนี้เข้าสู่ขั้นตอนการเปิดรับสมัครเลขาธิการคนใหม่ มีรองเลขาธิการหลายคนที่น่าสนใจ แต่มีพรายกระซิบให้จับจ้องชื่อนี้ รองจ๋า สุรพงษ์ อินทรถาวร รองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ที่ว่ากันว่าทำงานเข้าตาสุชาติตระกูลเกษมสุข ประธานคณะกรรมการปปช.เป็นอย่างมาก ส่วนพลตำรวจตรีอรุณที่อาวุโสสูงสุดยังติดภาพประธานคนเก่า ประกอบกับเรื่องที่โอนย้ายข้ามมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ใช่ลูกหม้อปปช.แท้ๆ อาจไปไม่ถึงขั้นสูงสุด ให้รอดูถึงเวลาจะเป็นไปตามที่พรายกระซิบแถวสนามบินน้ำคาด